เทศบาลเมืองเขาสามยอด ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานลพบุรี และพัฒนาชุมชนจังหวัดลพบุรี ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน ร่วมสืบสานประเพณีศิลปวัฒนธรรม สร้างเสน่ห์วิถีไทย ซอฟต์พาวเวอร์ ส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชน ในงาน เที่ยวข้ามกาลเวลา พากินพื้นถิ่นละโว้ ตระการตาไปกับแสงสีเสียง การแสดงศิลปวัฒนธรรมไทย เชิญชมและเชียร์การแข่งขันรำวง การโชว์ส้มตำลีลา นิทรรศการชาติพันธุ์ เดินแบบผ้าไทย เมษาผ้าไทยใส่ให้สนุก สนุกกับกิจกรรมงานวัด ดูหนังสามมิติภาพล้นจอกับลพบุรีกลางแปลง ลุ้นรับรางวัลทองคำ เครื่องใช้ไฟฟ้าและอื่นๆอีกมากมาย ในกิจกรรม ตักไข่มัจฉา พาโชค ช็อปชิมชิล สินค้าวิถีชุมชน OTOP อาหารพื้นถิ่น สิบเอ็ด อำเภอ ร้านดัง Clean Food Good Taste และพบกับความบันเทิง สนุกสนานไปกับรำวงย้อนยุคจากวงดนตรี มันนี่อ่างทอง แสดงสดแบบเต็มวงทุกค่ำคืน ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ณ บริเวณสนามกีฬาบ้านโนนหัวช้าง ตำบลเขาสามยอด อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี อย่าลืมมาเดินย้อนเวลาไปกับพวกเรานะครับ